ถึงกับทำเอาเจ้าแม่สายเผือกอย่างเจ๊มอยร้อยแปดนะคะคร่ำครวญอย่างไวว่าเฮ้ยมึงเป็นใครหลังจากได้อ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตรายหนึ่งที่เข้ามาเม้นใต้โพสต์ที่เจ๊แกหย่อนเรื่องราวเอาไว้ว่าการ move on ไวไม่ผิดเพราะคนเราเฮียวใจต่างกันแต่การ move on ที่แบบมึงไปงุ้งงิ้งกับคนที่คุณบอกไม่มีอะไรอีกคนที่ทำให้เรามีปัญหามันทำให้สงสัยนะว่าสรุปมึง move on ไวหรือเคยคบซ้อนคืนนี้ที่ไปเที่ยวกันสนุกไหมล่ะอย่าลบสตอรี่นะมันโป๊ะซึ่งก็คือโพสต์ที่ลูกทุ่งสาวธัญญาอาสยามเข้ามาร้องเพลงตอบกลับสู่ฮือฮาว่าแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นๆเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไรซึ่งชาวเน็ตรายนี้นะคะเข้ามาคอมเมนต์เล่าเรื่องราวว่าสรุปให้นะจับได้อีกคนคือไปหากันไม่ใช่แค่คุยก็ให้อภัยไปละแล้วจับได้รอบสองยังไม่เลิกจะอยู่เป็นคนโง่ทำไมล่ะไปสิคะแต่มีอีกคนฮัลโหลเย็นเห็นเขาคุยกันมาตลอดซึ่งไม่ใช่อีกคนแรกแต่คุยมามาตลอดก่อนหน้านี้และลบแชทกันมาตลอดพอเลิกปุ๊บเสียบเลยจ้ารู้ความจริงแล้วแม่คุยมาตลอดเลิศนะนี่เรียกคบซ้อนไหมส่วนอีกคนแรกยอมเป็นเมียเก็บมาสามเดือนก็น่าจะยอมต่อไปแต่อีกที่ไปเที่ยวกันคืนนี้ไม่นานคงออกสื่อหากันเอาเองเอาเองไปละหลังจากนั้นนะคะบอกเลยว่าคอมเมนต์ของชาวเน็ตนั้นถล่มทลายนะคะ